อ่ะ ต่อไปไมค์ที่ใช้นะครับ เป็นไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย นะครับ เป็นไมค์ไร้สาย หนึ่ง ตัวรับ หนึ่ง ตัวส่ง สอง ตัว เป็นตัวที่ใช้พูดอยู่ตอนนี้ ชื่อว่า Saramonic Blink ห้าร้อย Pro Set บี หนึ่ง ทีนี้ก็แกะมันออกมา มีอะไรบ้าง เปิดกล่องออกมาครับ ปุ๊บ ใส่ติ๊กกงสติ๊กเกอร์ คู่มือการใช้ใบรับประกัน soft case เล็กๆ แกะกล่องออกมานะครับ ปุ๊บ มีกล่องชาร์จมาให้ เป็น power box นะครับ แล้วก็ไมค์ Blink ห้าร้อย Pro สอง ตัว ออกมาข้างนอก ปิดกล่อง สิ่งที่เราต้องใช้อยู่ในกล่องนี้ กล่องพวกสายนะครับ สายนี่จะมีให้ใช้เยอะมาก โกยออกมาก่อนปุ๊บ สายที่เราต้องใช้เนี่ย ถ้าใช้กับกล้องจะเป็นสายแบบนี้ครับ คือ สอง ขีดหัวท้าย เขาเรียกว่า ที อาร์ เอส แจ็ค สามจุดห้า มิล ที อาร์ เอส ข้อสังเกตคือจะเป็น สอง ขีด สาย สอง ขีด และเป็นสายหัวหักตัว L นะ ใช้สายนี้นะ เพราะว่ามันจะแถมมาอีกสายหนึ่งที่คล้ายๆกัน แต่ไอ้ตรงฝั่งนี้มันเป็น สาม ขีด ซึ่ง สาม ขีดเนี่ยไม่ใช่นะครับ เออ หัวตรงด้านหนึ่งหัว L ด้านหนึ่งไอ้เนี่ยเก็บไปเลย ใช้แค่นี้ แกะสาย ยู เอส บี Type C ออกมาเส้นหนึ่ง ปุ๊บ เพื่อเอาไปชาร์จกล่อง แคป ปุ๊บ กล่องไมค์ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยหาอะแดปเตอร์ให้พี่เขา อ่ะ เอาไมค์ข้างนอกตัวนี้ออกมาเผื่อจะใช้นะครับ คือ Blink ห้าร้อย Pro ดีที่มันแถมไมค์ลาวเดียตัวนี้มาให้ด้วย เป็นไมค์ลาวเดียสาย เอาไว้เสียบเข้ากับไมค์ตัวส่งนะครับ เนี่ยไมค์ตัวส่งเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยปุ๊บ ก็คือไปหนีบปกเสื้อใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้ หรือถ้าไม่ใช้ก็คือใช้ไมค์ตัวที่มัน built in อยู่ในตัวไมค์เนี่ยก็ได้นะครับ ใช้ง่ายๆ เอาออกมาเผื่อพี่เขาก่อน ไมค์นะครับ เปิดมาครั้งแรกเนี่ย เปิดทั้งคู่ก่อน เปิดทั้งคู่นะครับ ปุ๊บ ตูด กดค้าง สวิตช์กดค้างอยู่ข้างบนนี้ อ่า แล้วก็อย่าลืมเวลาไปวางไว้ในกล่องอ่ะ มันจะชาร์จนะครับ คือเนี่ยกล่องเนี้ย ถ้าเกิดแบตหมด ไปวางไว้ในกล่องเนี่ย มันจะชาร์จ เพียงแต่ว่าตอนที่ชาร์จเนี่ย อย่าลืมตอนซื้อมามันจะมีพลาสติกแปะอยู่ตรงนี้ ให้แกะพลาสติกไอ้สีน้ำเงินนี้ออกด้วยนะครับ ไม่งั้นชาร์จไม่เข้านะครับ เนี่ยพลาสติกตรงเนี้ย เอาออกด้วยนะ คือหน้า contact ที่ไว้เชื่อมต่อกับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จมันอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นแกะออกด้วย ทั้งสองตัวเลย อ่ะ แกะออกมาครับ ปื๊ด โอเค อ่ะ ทีนี้เปิดออกมาแล้วเนี่ย ที่เราจะต้องปรับมีแค่ตัวส่งที่ต้องปรับลดเสียง เพราะว่ามันจะดังเกินในตอนแรก จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้มัน ห้าทับหก อยู่ มัน ห้าทับหก อยู่ เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนนะครับ เป็น สองทับหก นะครับ ผมก็กดเลื่อนจากข้างล่างเนี่ย ไมเกรนเนี่ยมัน ห้า อยู่ ผมกดเซตค้าง เปลี่ยนจาก ห้า นะครับ มาเป็น สี่ สาม สอง แล้วกดเซตค้าง ใช้ที่ สองทับหก ก่อนละกัน แค่นี้ก่อน ทีนี้ตัวรับเราจะต้องไปต่อเข้ากับกล้อง คือตัวนี้ ตัวรับตัวเนี้ยหน้าตามจะคล้ายๆนะ มันจะมี Line out อยู่ Line out กับ Headphone เวลาต่อแจ็คนะครับ จะไปต่อเข้ากล้องเนี่ย ต่อเข้าที่ Line out ปึ๊บ พอต่อเข้าที่ Line out แล้ว ไอตัว Blink ห้าร้อย Pro ตัวเนี้ยมันเป็นแบบหนีบ เห็นไหม ตรงนี้มันเป็นแบบหนีบ เราก็จะต้องสไลด์มา ถ้าดูจากด้านข้างนะ เราต้องง้างไอตัวหนีบตัวเนี้ย แล้วก็สไลด์เข้าไปที่ Hot Shoe สไลด์เข้าไป ปึ๊บ แค่นี้ และต่อเข้าพอร์ตไมค์ของกล้อง มิค คือไมค์นะครับ เปิดออกมา คือต้องต่อเข้าพอร์ตไมค์นะ อย่าไปต่อเข้าพอร์ตอื่นนะครับ เสียบเข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อย คือกล้อง G95 เนี่ย มันมีพอร์ตหูฟังด้วยนะครับ อย่าไปต่อที่พอร์ตนี้นะ ต่อพอร์ตไมค์อยู่ข้างบนนะครับ แค่นั้น ทีนี้เราก็เช็ค ว่า กราฟเสียงตรงนี้มันจะเด้ง เห็นไหม กราฟเสียงตรงนี้มันจะเด้ง ถ้าเกิดว่าผมพูดก็ลองเคาะไมค์ดูว่าเสียงเข้าไหม อย่างเงี้ยเข้า เคาะแล้วเสียงเด้งเนี่ย โอเค เข้าจบ อ่ะ อันนี้เป็นวิธีติดตั้งไมค์ wireless ไร้สายนะครับ เข้ากับกล้องวิธีเปิดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่มันมีมาให้ ที่เหลือเวลาใช้แบตหมดปุ๊บก็แค่เอาลงไปชาร์จในบล็อกแค่นั้นเอง ซึ่ง เวลาลงไปบล็อกเนี่ยก็ปิดตัวไมค์ก่อนนะครับ ทีนี้ตอนชาร์จจะปิดฝาเปิดฝาก็ได้ วางทิ้งไว้ก็ได้ แต่อย่าลืมไอ้ตัวบล็อกเนี่ยมันต้องใช้ไฟเลี้ยงด้วยนะ มันมีแบตเตอรี่ในตัวแต่ต้องชาร์จ ยู เอส บี เข้ากับปลั๊กไฟด้วยนะครับ ไมค์เนี่ยต้องเปิดสอง สองที่ก็คือที่ตัวกล้องเนี่ย คือตัวรับตัวส่งกดข้างบนเนี่ยที่เป็นรูป
เปิด
สตาร์ท ปิดคือกดค้าง อ่าไม่ต้องพร้อมก็ได้ครับ จริงๆก็แค่เปิดทีละอันแค่นั้นเอง กดค้างเหมือนกันแค่นั้นเองครับ ไอ้นี่ก็คือต่อเข้าพอร์ตใหม่ของกล้องอยู่ตรงนี้อยู่ข้างบนนี้ จริงๆจะปล่อยไว้ก็ได้ แต่เพื่อไม่ให้สายมันหลุดก็เอามันหนีบไว้กับไอ้ hot shoe ข้างบนเนี้ยคือง้างแล้วก็สไลด์เข้ามา เราต้องเลื่อนเลื่อนไปจนเจอคำว่าไมค์ gain ก่อน gain อ่ะตอนนี้เป็นสามแล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนก็คือกดเซตค้างปุ๊บแล้วก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่าเมื่อกี้คือสามก็กดค้างอีกทีคือตกลง อ่ะประมาณนี้ อันนี้คือภาพเสียงเข้าใน โอ บี เอส ละเปิด โอ บี เอส ขึ้นมาก็จะได้ภาพเสียงมา
โอเคเปิดไมค์
ใช่ครับเด้งอยู่ คือถ้ามันแดงก็คือเสียงจะเริ่มแตกแล้ว แต่ถ้ามันอยู่ประมาณเหลืองๆเนี่ยใช้ได้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
อืม
อันนี้เป็นการ test เสียงสละแล้วก็ภาพนะคะ อ่ะเดี๋ยวละนี่ทุกคนเห็นไหมนี่นะคะซูมใสมากเลยเห็นไหมคะหน้าใสมากวันนี้เราจะมารีวิวนะคะว่า เราจะแต่งหน้ากับกล้องอันใหม่นะคะทุกคนนี่แป้งพับตัวนี้ไหนลองหน่อยสิ โอเค ถ้าอันนี้ล่ะหาออกมาก็จะไม่โฟกัสต้องประมาณนี้เนาะ